เปิดประวัติพระเอกดาวรุ่งสุดหล่อของช่องวัน สามสิบเอ็ด ทีมคุณากร สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งต้องถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่อีกหนึ่งลูกเลยทีเดียวนะครับผมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่น่าจับตามองเพราะตอนนี้ได้เลื่อนขั้นมาเป็นพระเอกอย่างเต็มตัวและที่สำคัญเขาก็มีผลงานทางละครเป็นเรื่องแรกเลยทีเดียวสำหรับดาราหนุ่มคนนี้อย่างทีมคุณากรซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้น ทีมมีชื่อจริงว่าคุณากร ปุราโสเกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะครับปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีน้ำหนัก เจ็ดสิบหก กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนความชื่นชอบของเขาคือเขาชอบสีดำความสามารถพิเศษก็คือพูดภาษาเยอรมันเต้นฟุตบอลออกกำลังกายซึ่งก่อนหน้านี้เขาเริ่มต้นจากการประกวดรายการ The Next One ปฏิบัติการเฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่ของช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมและก็ได้เล่นละครเรื่องแรกและแถมเป็นละครเย็นและได้เป็นพระเอกอีกด้วยนั่นก็คือละครเรื่องข้าวเหนียวทองคำในบทของเคนหนุ่มโรงงานสู้ชีวิตที่โชคชะตาพกผันทำให้เขาได้รับพลังวิเศษจากการจกข้าวเหนียวหรือกินข้าวเหนียวนั่นเองนะครับจนทำให้ตัวเขานั่นเองมีพลังอย่างมหาศาล ทีมคุณากร เกิดที่ประเทศไทยพอประมาณอายุได้เจ็ดขวบคุณแม่ก็พาไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันทำให้เขาได้ใช้ชีวิตและเติบโตที่อยู่อเมเยอรมันโดยที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาไทยอย่างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้แต่พอกลับมาเมืองไทยได้คุณป้าคอยช่วยสอนเรื่องของภาษาไทยนั่นเองซึ่งทางด้านการศึกษาเขาเคยศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั่นเองและเขาได้เข้าในวงการบันเทิงโดยมีโอกาสได้เข้าประกวดในโครงการของ The Next One ค้นหานักแสดงหน้าใหม่นั่นเองของทางช่องวันนะครับผมซึ่งต่อมาก็ได้ผ่านเข้ารอบ แปด คนสุดท้ายจนกระทั่งมีโอกาสได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเองและเขาก็ได้มีผลงานเรื่องแรกเป็นพระเอกเต็มตัวอย่างข้าวเหนียวทองคำซึ่งเขาประกบกับนางเอกสาวหน้าใสอย่างเซียงเซียงพรสวงนั่นเองซึ่งเป็นละครเย็นของทางช่องวันที่ออกอากาศอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าทั้งเก่งทั้งหล่อก็มีความสามารถก็คือว่า ได้ขึ้นแท่นเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ในวงการบันเทิงและเป็นนักแสดงน้องใหม่ของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่เราต้องน่าจับตามองกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อคนนี้กับทีมคุณากร